หลังจากนะครับที่เราได้ใบกลึงนะครับ เราก็เริ่มทำการกลึงนะอันนี้คือแท่นกลึงที่ทำเองนะครับ เป็นงาน handmade นะเราจะกลึงให้มันกลม แต่มันอาจจะไม่ เรียบเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะเดี๋ยวต้องไปทำลายเพิ่มอยู่ดีนะ วิธีการกลึงก็คือหมุนนะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็เอาใยมะพร้าวที่เห็นอยู่เป็นใยมะพร้าวนะครับ ซื้อได้ตามร้าน ขายเรซินนะ มาผสมกับยิปซัมนะครับ หรือปูนปลาสเตอร์นะครับ โปะไปเรื่อยๆนะอย่าให้โดนใบนะครับ ตอนนี้ต้องคอยหมุนดูนะครับ โปะไปเรื่อยๆเลยนะพอมันใกล้ถึงใบเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ เริ่มใช้ปูนเปล่าๆนะครับ ปูนเปล่าๆก็คือปูนยิปซัมนี่แหละครับ หรือปูนปลาสเตอร์ผสมน้ำแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆแบบนี้เห็นไหมครับ มันจะขึ้นรูปตามใบที่เรา ได้ตัดไว้นะ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ลองไปหัดทำดูนะคลิปผมจะเป็นแบบไม่ได้ใช้เครื่องมือใดๆมากมายนะครับ ก็จะเป็นงาน handmade ซะส่วนใหญ่นะครับ เอาไปฝึกไปหัดทำกันนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ เราโปะไปเรื่อยๆเลยนะ โปะเหนียวๆก่อนนะครับ ก็ย้อนนะครับขั้นตอนก็คือเอานะครับใยมะพร้าวผสมน้ำปูนก่อนนะ ก็คือปูนยิปซัมหรือปลาสเตอร์ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็พันในทั่ว แกนนะครับ ให้มันใกล้ถึงใบใกล้ชิดใบที่สุดนะครับ เสร็จแล้วก็เอาปูนเปล่าๆแล้วนะรอบหลังนี่นะครับ พอมันเริ่มใกล้ชิดใบแล้วก็เริ่มเอาปูนเปล่าๆแล้ว การกลึงปูนปลาสเตอร์หรือยิปซัมเนี่ยนะครับ ต้องพยายามให้จบในวันเดียวนะครับ หรือปูนซีเมนต์นะฮะพยายามให้จบแล้วมันอาจจะต้องเร็วกว่าปูนซีเมนต์หน่อยว่ามันแห้งเร็วกว่านะ นี่นะครับ นี่ก็เป็นปูนเปล่าๆแล้วนะครับ ที่ทุกท่านเห็นนะครับ เราก็โปะไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆแล้วก็จาก ใยไปแล้วใช่ไหมใยผสมปูนไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็มาเป็น ปูนเปล่าๆนะครับ พอใกล้ถึงแล้วก็เริ่มเป็นน้ำปูนนะเริ่มตอนท้ายเนี่ยนี่อันนี้ยังเป็นเหนียวๆอยู่นะครับ เพื่อเก็บรอยต่างๆนะปูนเหนียวๆอยู่ พอมันเริ่มติดเราก็เริ่มเคลียร์ใบบ้างนะครับ แล้วก็เริ่มใช้ความเหลวของปูนนะครับ มาเก็บรายละเอียดนะครับ จนจบเรียบร้อย นะครับ แล้วเดี๋ยวเราทำพิมพ์ไฟเบอร์กัน นี่เนาะใครยังทำแท่นทำใบไม่เป็นก็คอมเมนต์บอกมาก็แล้วกันนะ ผมก็เคยบอกไว้หลายคลิปแล้วเนาะแต่คลิปผมเยอะมากเลยลองย้อนดูนะครับ พยายามให้เป็นพื้นฐานนะอันนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เคลียร์แล้วก็แกะใบออก เราก็จะได้ลูกกรงปูนนะ หรือแจกันก็ได้ เราอยากจะทำต้นแบบแจกันนะครับ เสร็จแล้วเรามาเก็บแต่งอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเรากลึงเสร็จแล้วแต่งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาทาแว็กนะครับ ที่ดำๆนั้นเป็นน้ำดินนะ เป็นกรรมวิธีแบบเก่านะครับ ผมใช้น้ำดินทาที่ตัวลูกกรงปูนนะ เพื่อกันไฟเบอร์ติด ตอนนี้เราจะมาทำพิมพ์ไฟเบอร์กันนะครับ นะตัวของตัวลูกกรงเนี่ยผมใช้น้ำดินทานะ แล้วก็ตัวที่กั้นนะครับกั้นแบ่งครึ่งนะต้องแบ่งครึ่งนะถ้าไม่แบ่งครึ่งนี่เราจะแกะพิมพ์ไฟเบอร์ไม่ออกพิมพ์แม่พิมพ์ไฟเบอร์เป็นส่วนของแม่พิมพ์แข็ง คลิปทุกอย่างทำไว้หมดแล้วนะครับอันนี้มาอธิบายในการทำคลิปใหม่นะ ไม่ว่าจะเป็นการกั้นการแบ่งครึ่งยังไงการแกะพิมพ์ยังไงนะครับนี่นะครับ พอเราลงแว็กที่แผ่นรองแบ่งเนี่ยนะฮะแผ่นรองแบ่งเสร็จเราลงน้ำดินเสร็จนะครับ เราก็มาลงไฟเบอร์ขั้นตอนวิธีทำไฟเบอร์ก็มีไว้หมดแล้วนะครับลองย้อนดูกันนะครับ คลิปนี้ก็มาสรุปให้นะครับก็นี่นะฮะก็เห็นไหมแผ่นที่แบ่งแยกแบ่งครึ่งระหว่างแกะกันนะอันนั้นใช้แว็กนะใครจะเอาแว็กลงที่ตัวปูนก็ได้นะครับ นะพอเราแบ่งเสร็จเราทาที่แผ่นเนี่ยนะครับแผ่นที่ผมแกะกำลังจะแกะนี่นะครับ ทาด้วยแว็กนะแล้วก็ทาน้ำดินลูกกรงนะครับการทาน้ำดินลูกกรงจะทาแว็กก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ลงไฟเบอร์วิธีการลงไฟเบอร์นะผมมีแล้วนะครับมี วิธีการลงไฟเบอร์พื้นฐานมาให้เพื่อนๆแล้วนะ ก็ลองไปดูกันนะครับ พอเราลงเสร็จนะครับเราก็แกะตัวแบ่งออกนะครับ พอแกะตัวแบ่งออกเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลงอีกหน้าหนึ่งนะครับ หรือง่ายๆนะครับก็เลยลงอีกซีกหนึ่งนะครับอีกซีกหนึ่งอีกแถบหนึ่งนะครับคือแม่พิมพ์แข็งนะไม่เหมือนแม่พิมพ์ยางนะที่มันอ่อนได้นะตัวแม่พิมพ์แข็งคือทุกอย่างเนี่ยผมอธิบายไว้หมดแล้วก็คือ ให้นะครับขั้นตอนที่ผมไม่ได้ทำให้ดูเนี่ยให้ทุกท่านนะครับย้อนกลับไปนะครับย้อนกลับไปดูเอานะ ครับผมก็จะทำการพลิกลูกกรงเนี่ยนะครับตัวแม่พิมพ์ลูกกรงไปทำอีกด้านหนึ่ง พอเราพลิกอีกด้านหนึ่งนะเราก็เอาแว็กทา แล้วก็เอาแว็กทาที่ตัวไฟเบอร์ที่ปีกพิมพ์เนี่ยอีกทีหนึ่งแล้วก็ตัวงานของลูกกรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อกันไฟเบอร์ติดโอเคนะใครยังไม่เข้าใจยังงงๆอยู่ก็ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะเพราะว่ามันอาจจะไม่เจอคลิปเก่าๆเดี๋ยวผมจะได้เอาลิงก์มาให้นะครับเอาลิงก์มาแปะไว้ให้ วิธีการทำไฟเบอร์การลงไฟเบอร์นะครับการแบ่งพิมพ์นะทำไปหมดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานการทำเรซินต่างๆการ test เรซินทุกอย่างนี่ผมทำไว้หมดทุกอย่างแล้วนะครับ นี่นะครับอันนี้นี่ผมพลิกอีกด้านหนึ่งแล้วนะครับเห็นไหมมันจะไม่ติด คือเราเดี๋ยวเราจะต้องลงแว็กนะครับไอ้ตัวเนี้ยขั้นตอนสำคัญเลยนะเนี่ยถ้าท่านไม่ลงแว็กนะมันจะติดนะครับแล้วท่านก็จะแกะพิมพ์ไม่ออกนะครับ จะฝากท่านที่ทำคลิปสอนด้วยนะครับการแบ่งพิมพ์นะอย่าลืมนะครับให้ อย่าลืมบอกวิธีการลงด้วยนะครับ เพราะว่านะครับตัวเนี้ยพลาดกันเยอะเลยนะฮะคือพอไปทำกั้นอะไรเรียบร้อยแล้วลืมลงแว็กนะครับหรือไม่ได้บอกขั้นตอนเขาไว้นะมันจะผิดพลาดนะครับ อันนี้ผมจะเน้นย้ำเลยนะถ้าทำพิมพ์แบ่งเนี่ยด้วยพิมพ์ไฟเบอร์กลาสจะต้องลงแว็กที่ตัวปีกพิมพ์เห็นไหมครับย้ำอีกทีนะคลิปนี้ไม่ได้มาสอนนะครับมาสรุปเฉยๆแล้วก็มาเน้นย้ำให้เพื่อนๆนะครับเนี่ยที่พลาดกันเยอะคือลืมลงแว็กกันหรือลงได้ไม่มันหรือไม่เงาพอนะแว็กลงไม่ทั่วนะครับ สามารถลงแว็กได้ทั้งปีกพิมพ์แล้วก็ทั้งตัวงานเลยนะครับ สีที่เป็นน้ำดินเนี่ยที่ผมทาไว้เห็นมันจะแบ่งสีชัดเจนเลยเป็นสีของน้ำดิน กับสีขาวๆนั่นไฟเบอร์นะครับ ถ้าสามารถลงแว็กได้ทั้งตัวงานได้ด้วยเลยนะฮะ ใครไม่มีน้ำดินก็ถ้างานละเอียดละเอียดจัดก็พยายามใช้แว็กนะครับพยายามลงให้เงานะถ้างานไม่ละเอียดมากไม่เป็นไรนะครับ ใช้น้ำดินได้นะ แต่ก็เนาะถ้าท่านทำงานดีๆนะครับน้ำดินก็สามารถที่จะทำให้งานท่านมีความละเอียดได้เช่นเดียวกัน เสร็จแล้วนะครับก็มาลงไฟเบอร์ รอบที่อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งนี่เรียบร้อยนะครับ นี่แหละครับไฟเบอร์จะไปชนกับไฟเบอร์ถ้าไม่มีแว็กนะมันก็จะติด ฉะนั้นนะครับอย่าลืมทาแว็กต่อไปขั้นตอนต่อไปทำอย่างไรต่อนะครับ หลังจากเราลงไฟเบอร์เสร็จทั้งหมดแล้วนะครับเราก็มานะครับเจาะรูนะครับ ให้เจาะรูก่อนนะนี่ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับใครข้ามคลิปนะใครดูไม่จบนะครับ อย่าพลาดเลยนะ ให้ท่านเจาะรูก่อนเพราะถ้าท่านตัดขอบก่อนเมื่อไหร่ตอนท่านเจาะรูเกิดความสะเทือนนะ มันอาจจะทำให้พิมพ์ท่านนะครับเด้งออกมาได้นะครับทำให้พิมพ์เวลาเอาไปหล่อแล้วไม่สนิท งานที่ท่านหล่อออกมาจากแม่พิมพ์อาจจะเบี้ยวได้ ยิ่งเป็นงานกลมๆด้วยนะครับนี่นะครับเจาะนะครับพยายามอย่าให้ถี่เกินไปและอย่าให้ห่างเกินไปนะครับ แล้วก็เวลาเจาะนะครับ ตรงที่เป็นขอบเห็นไหม ขอบที่ติดบนติดล่างนะฮะขอบบนขอบล่างพยายามให้ชิดที่สุด นะครับเพื่อกันพิมพ์มันอ้า นะครับดูสว่านผมก็หลุดไปหลุดมานะ <laughs> ให้ชิดมากแต่อย่าชิดจนเกินไปนะเดี๋ยวไปโดนงานนะครับ นี่นะฮะตรงนี้นะเนี่ยเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยให้ใกล้กับนะฮะตัวบนล่างที่สุดนะครับเนี่ยมันจะได้สนิท ครับพยายามอย่าข้ามคลิปนะผมก็พยายามทำให้ละเอียดนะครับ ก็ไม่ใช่คลิปสอนแหละแต่มาคลิปก็เรียกว่าอะไรอะมาทวน มาเน้นย้ำให้ทุกท่านนะครับนี่ครับเจาะรูเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะเสร็จแล้วนะครับค่อยมาตัด นะครับค่อยมาตัด ท่านดูชัดนะครับพอเจาะรูเสร็จค่อยมาตัดขอบเพื่ออะไรครับ เพื่อกันไม่ให้เวลาถ้าเราไปตัดขอบก่อนเนี่ยเดี๋ยวเวลาเจาะรูจะเด้งฉะนั้นเจาะรูก่อนค่อยตัดขอบโอเคนะ ทีนี้ก็มาสะดุ้งแม่พิมพ์โดยการเคาะเบาๆ พยายามใช้ช้อน ไม่ใช่ช้อน ค้อนยางนะครับแล้วก็เนี่ยครับเครื่องมือต่างๆก็พยายามระวังระวังหน่อยนะมันอาจจะแน่นนิดนึงแล้วก็บางส่วนอาจจะตัดไม่ถึงนะครับ ค่อยๆเคาะดูถ้าตรงไหนไม่แยกนะฮะเราก็เจียเพิ่มไปหน่อยหนึ่ง นะครับให้มันเห็นรอยแยกนะครับ โอเคนะ ผมพยายามทำให้ดูทุกขั้นตอนนะครับ แล้วก็ไม่ใช่จะตัดแต่ช็อตสวยๆมานะ เอาช็อตที่เป็นงานจริงๆนี่แหละครับ เพื่อนๆจะได้ความรู้สึกเหมือนๆกันเลยนะ เห็นไหมครับเนี่ยครับออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะเมื่อได้แม่พิมพ์มาแล้วนะครับ เราก็ไปแต่งอีกทีนะครับ ก็ไปดูจุดไหนที่อาจจะต้องแต่งนะครับ จุดไหนไม่เรียบร้อยนะครับ เราก็ไปแต่งให้เรียบร้อยให้เรียบร้อยไปเลยนะครับ แต่ถ้าท่านใดในกลึงออกมาแล้วยังมีรอยมีอะไรท่านก็สามารถที่จะไปขัดที่แม่พิมพ์ต่อได้นะ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับเรียนรู้พื้นฐานนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะ ถ้าจะเรียนรู้นะครับ ตอนนี้สอนฟรีไม่มีแล้วนะครับมีแต่เสียตังค์ <laughs> งั้นก็เรียนใน YouTube ไปก่อนเหมือนกันแหละครับ เหมือนกันแหละผมก็สอนแบบนี้แหละนะครับเรียวๆแบบนี้เลยนะครับ ใครมีโปรเจกต์นะครับจะสั่งทำแม่พิมพ์สั่งหล่อเรซินปูนปลาสเตอร์ไฟเบอร์นะครับสั่งขึ้นแบบนะครับหรือสั่งทำแม่พิมพ์ยางซิลิโคนต่างๆนะครับก็ติดต่อได้นะครับ ติดต่อคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ